เคยสงสัยกันไหมครับว่าองค์กรใหญ่ๆ เนี่ยเขามั่นใจได้ยังไงว่าระบบที่วางไว้มัน work จริง วันนี้แหละครับ เราจะมาไขความลับเบื้องหลังเรื่องนี้กัน กับสิ่งที่เรียกว่า ISO 19011 ซึ่งก็คือคู่มือสากลว่าด้วยการตรวจประเมินระบบการจัดการเลย เอาจริง ๆ นะครับ นี่เป็นคำถามที่ผู้บริหารทุกคนต้องเจอเลย มันเหมือนกับการที่เราไปตรวจสุขภาพประจำปีนั่นแหละครับ คือคงไม่มีใครอยากรอให้ป่วยหนักแล้วค่อยไปหาหมอใช่ไหมครับ องค์กรก็เหมือนกันเลย การตรวจสุขภาพ หรือที่เรียกว่าการตรวจประเมินเนี่ย มันคือวิธีที่จะทำให้รู้ว่าระบบของเรายังแข็งแรงดีอยู่ไหม แล้วก็ยังเดินไปถูกทางหรือเปล่า แล้วคำว่าการตรวจประเมินที่เราพูดถึงเนี่ย มันคืออะไรกันแน่ ถ้าให้พูดแบบง่ายที่สุดเลยนะคะ มันก็คือกระบวนการตรวจสอบที่เป็นระบบเป็นกลาง เพื่อไปหาหลักฐานจริง ๆ จัง ๆ มายืนยันว่าสิ่งที่องค์กรบอกว่าทำได้ทำแบบนั้นจริงหรือเปล่า คือไม่ใช่ใช้ความรู้สึกมาตัดสินกันนะครับ และนี่คือ 5 เรื่องหลักๆ ที่เราจะมาเจาะลึกกันในวันนี้ครับ เราจะเริ่มจากภาพกว้างๆก่อน แล้วค่อยๆ ซูมเข้าไปดูรายละเอียดในแต่ละส่วน จนเห็นภาพรวมทั้งหมดของการตรวจประเมินเลย โอเคครับ มาเริ่มกันที่ด่านแรกเลยครับ การมองภาพใหญ่คืออะไรล่ะที่ทำให้การตรวจประเมินเนี่ย มันไม่ใช่แค่การจับผิด แต่เป็นเครื่องมือที่สร้างความน่าเชื่อถือได้จริง ๆ เรามาดูรากฐานและหลักการสำคัญของมันกันดีกว่าครับ ปกติแล้วเนี่ยการตรวจประเมินมันจะมีอยู่ 3 ประเภทหลักๆ ครับ แบบแรกเลยคือบุคคลที่ 1 หรือการตรวจภายใน ก็คือองค์กรเรานี่แหละตรวจสอบตัวเอง แบบที่ 2 คือบุคคลที่ 2 อันนี้คือลูกค้าหรือผู้มีส่วนได้เสียมาตรวจเรา และแบบสุดท้ายที่น่าจะคุ้นเคยกันดีที่สุด คือบุคคลที่ 3 ครับ อันนี้คือหน่วยงานอิสระข้างนอกเข้ามาตรวจ เพื่อออกใบรับรองมาตรฐานต่างๆ นั่นเอง และนี่ครับ คือ7เสาหลักที่ทำให้การตรวจประเมินมันขลังและน่าเชื่อถือ มีตั้งแต่เรื่องความมีคุณธรรมที่เป็นพื้นฐานของทุกอย่างเลยนะ ไปจนถึงแนวทางที่ต้องอิงตามหลักฐาน ซึ่งมันทำให้ผลลัพธ์ไม่ใช่แค่ความคิดเห็น แต่คือข้อเท็จจริง ทั้งหมดเนี่ยแหละครับ คือหัวใจที่ทำให้กระบวนการมันโปร่งใสและเป็นกลาง รู้ไหมครับว่าในบรรดาหลักการทั้งหมดเนี่ย ความมีคุณธรรมนี่แหละ คือจุดเริ่มต้นที่สำคัญที่สุดเลย มันคือรากฐานของความเป็นมืออาชีพทั้งหมดเลยก็ว่าได้ เพราะลองคิดดูสิครับ ถ้าผู้ตรวจประเมินขาดความซื่อสัตย์ความรับผิดชอบไปแล้วเนี่ย หลักการข้ออื่น ๆ ที่ตามมาก็แทบจะไม่มีความหมายเลย พอเรามีหลักการที่มั่นคงแล้ว สเต็ปต่อไปก็คือการวางแผนครับ คือการตรวจประเมินเนี่ย มันไม่ใช่ทำครั้งเดียวแล้วจบนะฮะ แต่มันเป็นส่วนหนึ่งของโปรแกรมการตรวจประเมินทั้งระบบ ถ้าจะให้เปรียบเทียบง่ายๆ ก็เหมือนแผนดูแลสุขภาพประจำปีขององค์กรนั่นแหละครับ ซึ่งการจัดการโปรแกรมทั้งหมดเนี้ยมันก็จะเดินตามวงจรที่คุ้นเคยกันดีอยู่แล้ว นั่นก็คือ Plan Do Check Act หรือ PDCA เพื่อให้มั่นใจได้ว่ามันเป็นกระบวนการที่ปรับปรุงและพัฒนาตัวเองอยู่ตลอดเวลา ไม่ได้ทำแล้วหยุดนิ่งอยู่กับที่ครับ แล้วคำถามคือ เราวางแผนทั้งหมดนี้ไปเพื่ออะไรคำตอบก็คือ เพื่อหาโอกาสในการปรับปรุง เพื่อให้แน่ใจว่าเราทำตามกฎหมาย และที่สำคัญที่สุดเลยนะคะ คือเพื่อสร้างความมั่นใจว่าระบบของเราเนี่ยยังคงแข็งแกร่ง แล้วก็ตอบโจทย์ธุรกิจในปัจจุบันได้จริง ๆ เอาละครับ ทีนี้เราจะซูมภาพจากแผนสุขภาพรายปี เข้ามาดูการไปพบแพทย์ในแต่ละครั้งกัน นั่นก็คือการลงมือทำการตรวจประเมินหนึ่งครั้งแบบเจาะจงเลย โดยทั่วไปนะครับ การตรวจประเมินหนึ่งครั้งเนี่ย มันจะมีขั้นตอนที่ชัดเจนเลย เริ่มตั้งแต่การริเริ่มติดต่อกันก่อน จากนั้นก็เตรียมการให้พร้อม แล้วก็ลงมือปฏิบัติจริงในพื้นที่ ไปจนถึงการทำรายงานสรุปผล และที่ขาดไม่ได้เลยก็คือ การติดตามผล เพื่อให้แน่ใจว่ามีการปรับปรุงเกิดขึ้นจริงครับ ไม่ใช่แค่ตรวจแล้วก็จบไป ทีนี้การตรวจประเมินหนึ่งครั้งเนี่ย มันจะมีประชุมสำคัญอยู่ 2 ครั้งที่มาประกบหัวท้ายเลยครับ คือการประชุมเปิดหรือ opening meeting เพื่อทำความเข้าใจตกลงแผนกันให้ตรงกันก่อน กับการประชุมปิดหรือ closing meeting เพื่อนำเสนอผลลัพธ์ทั้งหมดที่เจอ มันก็เหมือนกับการเปิดม่านกับปิดม่านการแสดงนั่นแหละครับ แต่ไม่ว่ากระบวนการจะออกแบบมาดีแค่ไหนนะครับ หัวใจที่สำคัญที่สุดก็ยังอยู่ที่คนอยู่ดี แล้วอะไรล่ะ ที่มันแยกผู้ตรวจประเมินธรรมดาธรรมดา ออกจากผู้ตรวจประเมินที่ยอดเยี่ยม มาดูกันครับว่าคุณสมบัติสำคัญของพวกเขาคืออะไร มีคนเคยบอกว่า การตรวจประเมินจะดีได้ก็ต่อเมื่อผู้ตรวจประเมินดี ซึ่งมันจริงมากครับ กุญแจสำคัญก็คือ ความสามารถของผู้ตรวจประเมินนี่แหละ ซึ่งมันไม่ได้หมายถึงแค่ความรู้ในตำรานะคะ แต่รวมไปถึงพฤติกรรม ทัศนคติ และทักษะในการทำงานด้วย อันนี้เป็นเรื่องของทัศนคติและแนวทางในการทำงานเลย ที่ผู้ตรวจประเมินที่ยอดเยี่ยมต้องมี ตั้งแต่การมีจรรยาบรรณเปิดใจกว้างรับฟังความคิดเห็นที่แตกต่าง ไปจนถึงการเป็นคนช่างสังเกต แล้วก็สามารถเข้าใจสถานการณ์ต่างๆ ได้ดี ซึ่งเป็นเรื่องของ mindset ล้วนๆเลย นอกจากทัศนคติแล้ว วิธีการทำงานก็สำคัญไม่แพ้กันเลยครับ ผู้ตรวจประเมินที่ดีเนี่ยต้องปรับตัวเก่ง มุ่งมั่นในเป้าหมาย ตัดสินใจได้เด็ดขาด บนพื้นฐานของเหตุและผล และที่สำคัญมากๆเลยก็คือ ต้องทำงานร่วมกับคนอื่นได้อย่างราบรื่นครับ และแล้วเราก็มาถึงด่านสุดท้าย ซึ่งเป็นขั้นตอนที่การตรวจประเมิน จะส่งมอบคุณค่าที่แท้จริงออกมา นั่นก็คือการเปลี่ยนข้อมูลที่ได้มาทั้งหมด ให้กลายเป็นการลงมือปฏิบัติจริงครับ ตรงนี้เป็นหัวใจสำคัญที่อยากให้จำไว้เลยนะครับว่า เป้าหมายของการตรวจประเมินเนี่ยไม่ใช่การจับผิด แต่เป็นการชี้ถูกทางเพื่อให้เกิดการพัฒนา คือเราไม่ได้หาคนผิดนะคะ แต่เรากำลังหาโอกาสที่จะทำให้องค์กรดีขึ้นกว่าเดิมในวันพรุ่งนี้ และผลลัพธ์ทั้งหมดเนี่ยจะถูกรวบรวมไว้ในรายงานการตรวจประเมิน ซึ่งมันก็เป็นเหมือนกับบันทึกผลการตรวจสุขภาพอย่างเป็นทางการเลยครับ และแน่นอนว่ามันเป็นพื้นฐานที่สำคัญมากๆสำหรับการลงมือทำในขั้นต่อไป สุดท้ายนี้อยากจะฝากคำถามไว้ให้ลองคิดตามกันดูเล่นๆนะครับว่า ถ้าเราลองเอาหลักการตรวจสุขภาพแบบนี้ ทั้งความเป็นระบบ ความเป็นกลาง การใช้หลักฐาน มาปรับใช้กับการทำงานของตัวเองหรือในทีมของเราเนี่ย มันจะช่วยเปิดมุมมองใหม่ๆ หรือสร้างโอกาสอะไรให้กับเราได้บ้าง